สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ในบทที่ 1 นะคะ ที่เราเรียนเราจะพูดถึงสถิติและข้อมูลค่ะ ซึ่งในบทนี้นะคะเราจะมีหัวข้อย่อยๆด้วยกัน 4 หัวข้อนะคะ ในหัวข้อแรกที่เราจะเจอนั่นคือตัวอย่างของกรณี หรือปัญหาที่ต้องใช้สถิติ หัวข้อที่ 2 ความหมายของสถิติ หัวข้อที่ 3 สถิติกับการตัดสินใจและการวางแผน หัวข้อสุดท้ายในบทนี้ก็จะเป็นข้อมูลและการเก็บรวบรวมข้อมูลนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในแต่ละหัวข้อนี้มีเนื้อหาอะไรที่เราต้องการทราบบ้างนะคะ หัวข้อที่ 1 ค่ะ ตัวอย่างของกรณีหรือปัญหาที่ต้องใช้สถิติ ในที่นี้เรายกมาให้ 3 ตัวอย่างด้วยกันนะคะ ในตัวอย่างแรกคือการสำรวจความคิดเห็นหรือโพลซึ่งการสำรวจความคิดเห็นนะคะ เป็นสิ่งที่ทำเพื่อแสดงความคิดเห็นของประชาชนต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ณ เวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ การสำรวจนะคะเราจะสำรวจจากกลุ่มตัวอย่าง ปัญหาที่พบนะคะในการสำรวจวิธีนี้คือความน่าเชื่อถือ วิธีการเก็บข้อมูลนะคะว่ามีการเลือกตัวแทนที่ดีหรือไม่ และก็ขนาดของกลุ่มตัวอย่างมีความเหมาะสมหรือไม่นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะเป็นการจัดการความเสี่ยง ซึ่งการจัดการความเสี่ยงนะคะ ก็จะเป็นกระบวนการจัดการความเสี่ยงนั่นเอง เพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงและกำหนดแนวทางการควบคุมนะคะ เพื่อป้องกันหรือลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ตัวอย่างที่ 3 ก็คือการเปรียบเทียบประสิทธิผลของยารักษาโรค ซึ่งการพัฒนายานะคะ จะต้องทดสอบประสิทธิผลของยา เปรียบเทียบประสิทธิผลระหว่างยาตัวใหม่หรือกับยาตัวเดิม หรือยา 2 ตัวนั่นเองนะคะ เราจะอาศัยความรู้ทางสถิติในการวางแผนการทดลอง หลักการสำคัญนะคะ คือการออกแบบการทดลองนั่นเองนะคะ การทดลองนี้เราจะต้องแสดงผลของยาอย่างเดียว โดยที่ไม่มีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้องนะคะ ต่อมาค่ะ ความหมายของสถิติ ซึ่งในหัวข้อนี้ก็จะมีหัวข้อย่อยๆ อีก 3 หัวข้อนั่นเอง ก่อนอื่นเรามาดูกันนะคะว่าความหมายของสถิติเนี่ยเขาให้ความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะ ในความหมายแรกนะคะ สถิติหมายถึงตัวเลขหรือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ ในอีกความหมายหนึ่งสถิติหมายถึงศาสตร์นะคะ หรือหลักการและระเบียบวิธีทางสถิติ ซึ่งระเบียบวิธีทางสถิติเนี่ยก็จะมีกระบวนการในการหาเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูล การนำเสนอข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล และการตีความหมายของข้อมูลนั่นเองนะคะ นอกจากความหมายแล้วเราก็ต้องมาดูว่าประเภทของข้อมูลเนี่ยมีอะไรบ้าง ประเภทของข้อมูลแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกคือข้อมูลเชิงพรรณนา และข้อมูลเชิงอนุมาน ข้อมูลเชิงพรรณนานะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่อธิบายลักษณะหรือสภาพของข้อมูลเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขที่คำนวณมาจากกลุ่มตัวอย่าง การคำนวณนะคะอาจจะเป็นการคำนวณที่เป็นตัวเลขนะคะ ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน ฐานนิยม หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเองนะคะ และก็การนำเสนอของข้อมูลชุดนี้ก็จะเป็นการนำเสนอในรูปของตารางแจกแจงความถี่ แผนภูมิวงกลม แผนภูมิแท่ง แผนภาพการกระจาย หรือกราฟเส้นก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อมูลเชิงอนุมาน ข้อมูลเชิงอนุมานก็จะเป็นกระบวนการทางสถิติที่ว่าด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลที่เก็บรวบรวมได้จากกลุ่มตัวอย่าง แล้วนำเสนอข้อมูล หรือนำเสนอข้อสรุปนะคะที่ได้ไปอ้างอิงถึงลักษณะของประชากรนั่นเองนะคะ อันนี้เราจะแยกง่ายๆจากสถิติเชิงอนุมานเนาะก็คือมีประชากรอยู่ มีกลุ่มตัวอย่าง เราเก็บรวบรวมจากกลุ่มตัวอย่าง ได้ข้อสรุปอย่างไรเราเอาไปอ้างอิงถึงประชากรนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะการดำเนินการของสถิตินะคะ การดำเนินการของสถิติเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนด้วยกัน ในขั้นตอนแรกก็จะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล ซึ่งการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี้ยเราจะเก็บรวบรวมข้อมูลจากหน่วยต่างๆ จากตัวอย่างหรือประชากรด้วยวิธีการเก็บรวบรวมต่างๆ วิธีการเก็บรวบรวมอาจจะเป็นการสัมภาษณ์ การสอบถาม การสังเกต หรือการทดลองก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะคือการวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลคือการนำข้อมูลที่รวบรวมได้ มาจำแนกเป็นหมวดหมู่ เพื่ออธิบายหรือตอบคำถามที่ต้องการ และหาค่าสถิติของข้อมูลนั้นนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นการนำเสนอข้อมูล การนำเสนอข้อมูลนะคะ เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์แล้ว เมื่อเรานำข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วเราจะได้ค่าสถิติที่ใช้สรุปผล และแปลความหมายที่เกี่ยวกับคุณลักษณะในรูปแบบที่เข้าใจง่าย เรานำข้อมูลที่วิเคราะห์มาแล้วมาสรุป และนำเสนอในรูปแบบที่เข้าใจง่าย และสิ่งสำคัญคือเราต้องคำนึงถึงวัตถุประสงค์ของการศึกษาข้อมูลชุดนั้นด้วยนะคะ อันนี้คือสำคัญมากเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ในหัวข้อที่ 3 หัวข้อที่ 3 เป็นสถิติกับการตัดสินใจและการวางแผน ซึ่งการตัดสินใจนะคะจะมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดมากน้อยนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับข้อมูลและสารสนเทศนั่นเอง ซึ่งเราหาได้จากอะไรข้อมูลและสารสนเทศหาได้จากการวิเคราะห์ข้อมูล และสารสนเทศหรือข่าวสารนั่นเองนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลก็จะเป็นการหาข้อสรุปจากข้อมูลที่มีอยู่ สารสนเทศหรือข่าวสารคืออะไร คือข้อมูลที่ผ่านกระบวนการวิเคราะห์เชิงสถิติ กระบวนการวิเคราะห์เชิงสถิตินะคะ อาจจะเป็นในขั้นต้นหรือขั้นสูงก็ได้ เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วผ่านกระบวนการวิเคราะห์เชิงสถิติ เราจึงจะได้สารสนเทศออกมานะคะ ต่อมาค่ะในหัวข้อสุดท้ายการข้อมูลและการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ อันนี้เราก็จะมารู้จักในความหมายของข้อมูลกัน ข้อมูลหมายถึงอะไร ข้อมูลหมายถึงข้อความจริงที่เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อาจเป็นได้ทั้งข้อความและตัวเลขที่ประมวลผลได้ เราจะสังเกตนะคะว่าข้อมูลกับสถิติก็จะมีส่วนคล้ายคลึงกัน นั่นคือเป็นข้อความจริงหรือข้อเท็จจริงนะคะ ต่อมาค่ะ ประเภทของข้อมูล ประเภทของข้อมูลเราจะจำแนกประเภทออกเป็น 2 จำแนกด้วยกันนะคะ คือจำแนกตามการเก็บรวบรวมข้อมูลกับการจำแนกประเภทของข้อมูลตามลักษณะของข้อมูลนั่นเอง ถ้าเราจำแนกตามการเก็บรวบรวมข้อมูล เราก็จะแบ่งย่อยออกมาเป็นอีก 2 ชนิดด้วยกัน เป็นการเก็บข้อมูลแบบปฐมภูมิและทุติยภูมิ ถ้าเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลแบบปฐมภูมินะคะ ข้อมูลที่ได้เราจะได้จากแหล่งกำเนิดของข้อมูลโดยตรง ซึ่งรวบรวมมาได้โดยการสัมภาษณ์ การนับ การวัด หรือการสังเกตจากแหล่งข้อมูลเบื้องต้น โดยการสำมะโนหรือการสำรวจจากกลุ่มตัวอย่าง นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อมูลปฐมภูมิก็จะเป็นข้อมูลที่ผู้ใช้นะคะ ไม่ได้เก็บรวบรวมเอง แต่มีหน่วยงานอื่นๆที่เก็บรวบรวมไว้แล้ว เช่น รายงานต่างๆของหน่วยงานรัฐ สมาคม บริษัท เราอาจจะได้จากวารสารหนังสือพิมพ์ หรือรายงานจากหน่วยงานเอกชนนะคะ ตรงนี้ ต่อมาค่ะ ถ้าจำแนกตามลักษณะของข้อมูล แบ่งออกเป็น 2 ชนิดด้วยกัน คือ ข้อมูลเชิงปริมาณและข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงปริมาณคืออะไร คือข้อมูลที่บอกลักษณะ บอกขนาด หรือปริมาณที่วัดออกมาได้เป็นจำนวนที่สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้ โดยแบ่งออกเป็นข้อมูลชนิดต่อเนื่องและไม่ต่อเนื่องนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อมูลเชิงคุณภาพ ก็คือข้อมูลที่แสดงถึง สภาพ สถานะ หรือคุณสมบัติที่ไม่ได้บอกลักษณะที่เป็นขนาดหรือปริมาณ โดยข้อมูลนั้นอาจจะเขียนในรูปของตัวเลขหรือข้อความก็ได้นะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลเราก็อาจจะย้อนกลับไปที่จำแนกการวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลก็จะเป็นขั้นตอนเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะคือปัญหาในการเก็บรวบรวมข้อมูล ปัญหาในการเก็บรวบรวมข้อมูลของข้อมูลทุติยภูมินะคะ ก็จะเป็นปัญหาที่ 1 ข้อมูลอาจจะขาดหายไปเนาะ แล้วก็ 2 ข้อมูลอาจจะไม่ทันสมัยนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ปัญหาในการเก็บรวบรวมข้อมูลแบบปฐมภูมินะคะ หนึ่งเลยคือเราจะไม่ทราบวิธีการเลือกใช้กลุ่มตัวอย่าง และ 2 ไม่ทราบวิธีการประเมินความถูกต้องของข้อมูลที่รวบรวมมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดในบทแรกนะคะ อยากให้นักเรียนลองอ่านรายละเอียดในหนังสือเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปความหมายหรือสรุปใจความสำคัญมาให้นักเรียน หวังว่านักเรียนจะมีความรู้จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วไปทำแบบฝึกหัดกัน สวัสดีค่ะ